ตลาดพระเนตรจะตะกร้านะครับ นี่คือตะกร้าที่จะสามารถยืมได้ครับ ผมก็จะไปแล้วครับ ยืมไปครับ ยืมเอาไปใจ <laughs> เหมือนเข้าห้างเลยนะครับนั่น <laughs> นี่ก็จะมีสินค้าหลายอย่างครับส่วนเลยครับ อาหารพื้นเมือง ผมจะพาไปทางไหนครับก่อนมีอย่างพองนะครับ เอาไปได้เลย ไปด้านในเลยครับ ไปด้านในว่าเขาจะซื้ออย่างดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะซื้อไส้อั่วครับ <laughs> ผมจะซื้อไส้อั่ว ผมจะซื้อไส้อั่ว100เดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไส้อั่วนี่ครับ นี่ไส้อั่ว เอาเป็นม้วนแล้ว บ่ต้องงั้นนั่นนะครับ บ่ต้องงั้น เป็นม้วนเลยจ้ะ เอาเป็นม้วนเลย นี่เส้นก็จะใส่ในตะกร้านี่แหละครับ <laughs> เหมือนอยู่ในห้างเลยครับ กาดพระเนตรเนี่ยครับ เหมือนในห้างเลยครับ นี่ไส้อั่วก็จะสามารถที่จะซื้อเป็นของฝากได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้เก้าอี้ผมก็จะไปแล้วนะครับ ผมบ่อยู่แล้วครับ <laughs> เอ๊ะ ผมจะออกด้านไหนนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็ได้อีกอะ ออกด้านไหน ด้านนี้ก็ได้เนาะ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ออกในตะกร้าจะปุ้นครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ผมได้แค่นี้แล้วครับ ได้แล้ว ผมจะเอาตะกร้าคืนนะครับ คืนเปิ้นครับ ผมจะเอานี่ไปอย่างเดียว <laughs> นี่จะมีข้าวต้มครับ ต้มจืด ไปแล้วครับ ผมได้อย่างเดียว ผมปิ๊กบ้านแล้วครับท่านผู้ชม <laughs>
ครับ
ครับ เอา คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับกาดพระเนตรนะครับ พอบนปุ่น
บ๊ายบาย
นะครับ กาดพระเนตรครับ นี่ครับ
คนไทยก็ต้องใส่แมส
ครับ พอดีผมใค่อู้ท่านผู้ชมได้ครับ ฟังแต่ๆ มาครับ เสียงมันอับ ผมก็เลยต้องถอดนะครับท่านผู้ชม ผมขออนุญาตใส่เหมือนเดิม
เออ นะ
คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามตวยเน้อครับ สวัสดีครับ